มื้อนี้สาวอีสานนะจ้าที่ตำแจ่วปลาร้า ตำแจ่วปลาร้าบักพริกนะจ้าบักพริก สด กระเทียมตะไคร้นะจ้าที่ตำแจ่วปลาร้าปลากระเดิดสู้กินจ้า คิดอยากปลาร้าตำแจ่ว เลยมาเฮ็ดตำสู่พี่น้องกินเนาะจ้า ปลาร้าปลากระเดิด จำข้าวเหนียวคือสิแซ่บดีนี่จ้ะกะเลย ที่ตำแจ่ว ตำพริกก่อนนะจ้า ใส่ตะไคร้ใบผักกูด กินกับผักเนาะจ้าเนาะกับลวกผักลวกอย่างที่เขาหาได้ น้ำแถวบ้านแถวหัวเขา จ้ำกับข้าวเหนียวนี่โอ้ยแซ่บหลายเด้อนะจ้า ตำพริกก่อนนะจ้าเดี๋ยวตำพริกก่อนเดี๋ยวสาวอีสานก็สิได้เอาใบมะกรูดเอาตะไคร้กระเทียม ตำพริกแหลกแล้วนะจ้า นี่ ตะไคร้กระเทียมจ้าตำกระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไป มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวหอมๆจ้า สมุนไพรที่เขาปลูก กินเอง ตำกระเทียมตะไคร้ให้แหลกก่อนนะจ้าเขาจังสิได้เอาปลาร้าลงตำ ถ้าตำปลาร้าไปน้ำกันกระเทียมกับตะไคร้เขาก็สิบ่แตกเนาะจ้า ตำให้เครื่องเทศเขาหอมก่อน นี่นะจ้า แหลกแล้ว จ้า ตำเครื่องเทศแหลกแล้วเนาะจ้าหอมแล้ว นี่จ้าตัวเอกของงานเนาะจ้าปลาแดกปลาร้าปลากระเดิดนะจ้า ปลาร้าปลากระเดิด ลงตำเลยจ้า ตำให้มันเข้ากันดีๆแล้วจ้าเขาจังสิได้ปรุงรส ความเค็มเขากับปลาร้าเค็มพอแล้วก็สิใส่แต่ผงนัวแล้วจ้า จ้า ปลาร้าเฮาตำนี่เนาะจ้า ตำจนแหลก โอ้ย แต่แซ่บเลยจ้า ตำปลาร้า ตำแจ่วปลาร้า พริกสดสู้กิน สุดท้ายผงนัวจักหน่อยเด้อจ้า เพิ่มความแซ่บ ดับความเค็มจักนิด โอ้ย หอมหลายค่ะ มาเด้อจ้า บัดนี้แจ่วปลาร้าเสร็จแล้วจ้า นี่เด้อจ้า มากินแจ่วปลาร้ากับ SawEsanBanthung เด้อจ้า นี่ SawEsanBanthung ตำสู่กิน คนอีสานขนาดแท้ บ่ต้องอธิบายหยังยากเด้อจ้า คำว่าตำแจ่วปลาร้านี่แซ่บหลาย พร้อมกับข้าวเหนียวนะจ้า